ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเกม Roblox แบบอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเกมนี้เขาให้เรา เนี่ย ให้เราขับรถลงเหวแล้วให้ได้ที่หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้คืออะไรสี เพราะว่ามันรถของเรา เราสามารถเปลี่ยนสีได้งั้นผมเอาเป็นสีของผมก่อนแล้วกัน โอเคแล้วก็ตรงหน้าจะมีออก เหลืองๆเป็นแว่น โอเค ตอนนี้ ของผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เซฟไปด้วยประหยัด โอเค นี่เกมเริ่มแล้วใช่ไหมอุ้ย ทำไมมีเกาะด้วยนี่ ช่างเถอะ ฮะเข้าไปแล้วเปลี่ยนคน นี่ดูธรรมดามาก อ่ะ ธรรมดาแล้ว ไอต่อ ใส่ทัดข้างหน้าแย่มาก โอ้ยออปปี้ ออปปี้จะพาเราไปไหนนี่ออปปี้ ง่ายง่ายออปปี้ง่ายๆผมมัน เซียนออปปี้ถึงแม้ในช่องแต่ยังไม่มีผมเล่นออปปี้ก็เถอะ แต่มันก็ง่ายมากง่าย ง่าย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 บางแบบผมก็เล่นก่อนที่จะมีช่องซะอีกแล้วผมก็เวลตันๆแล้ว ใช่ไอ้ลื่นมัน โกงได้ใช่ไหมแต่โกงยากหน่อยนะนี่ คำว่าสเซโซ how I went a little how I want กันโท how I went a little how I want to let so how I want to let go how could you know when the want to say so ไปทุกคน ไม่หวังรอข้ามเวลา ตกเรียบมันยากมากนะเนี่ยกระโดดมาตั้งนานตกแบบ สมมติ คุณปีนตึก30 เมตร แล้วพอ แล้วพอ คุณถึง2 เมตรจะ 3 เมตรแล้วเนี่ย คุณตันตก ผมรู้ว่าทุกคนจะหัวร้อนถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอ้ก็ไม่ถึงอย่างนั้นโอ้ มีคนชนะได้แล้วละ รถดูธรรมดามากเลยนะโอเค ปึ๊บ ปัดชับปัดชับปั๊บ ปั๊บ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  ลองที่ร้องเพลงนี่ไม่ใช่อะไรนะรออยู่ ร้องเพลงไม่รู้จะพูดอะไรด้วยซ้ำอ่ะเลยร้องเพลงไปพูดนั่นแหละ ว้าวอะไรเนี่ย น้ำแข็งกำลังโหลดอะไรน้ำแข็ง มันมืดว้ายโอ้โหดูคนนั้นสิ ไม่สนโอ้ ผมมีศูนย์ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ เยอะเกินไม่ซื้อ พร้อมนะ อ๋อเลี้ยวได้อ๋อโอเคปั๊บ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 ปิงโปปั๊บปิ๊บปั๊บปั๊บปีโปฮาไปมัน ฮาไปมันเก็บเหรียญเหรียญ โอ้เพื่อนยังเก็บหมดเลย อึ๊บเหรียญโอเคได้เก็บบ้างห้ามชนต้นไม้ใช่ไหมห้ามชนต้นไม้แต่เหินว้าวโอ้ แย่มาก แย่มากตอนนี้คือแย่มาก แย่ แย่สุดๆแย่โอ้ย ที่อะไร แงะงานนั้นนั้น งาน ไอ้ชับบ้าเอ้ยหลบ เงี้ย โอ้โห พอเห็นมันปุ๊บตายปั๊บเลยไอหินลูกนั้น กระโดดกระโดดกระโดดไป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 ให้ออกจากประเทศไทยออกไปออกไป ทุกคน ปีน ปีน ผมจะปีน ปีนให้สูงที่สุดให้ห่างจากประเทศไทยให้มากที่สุด โอ้ ผู้นำได้ย่ำทำได้ย่ำแย่มากโอ้ ผมไม่ได้อะไรถ้าเกิด YouTube มันบอกว่าไม่ได้รายได้ผมก็ไม่สนเพราะว่าผู้ติดตามผมมีแค่3 คนเท่านั้น ผมไม่สน ก็เป็นเรื่องจริง เพราะผมไม่สน ผมไม่ได้รายได้อยู่แล้วถ้าไม่ถึง1,000 คน แล้วใช่ มันควรจะคิด ได้ละ ค่อยๆไปค่อยๆทีละคน ผมรู้แล้ว ไม่เขาแบบกระโดดกันเยอะเหลือเกินแล้วไม่มีใครผ่าน มันแออัดแออัดแออัด เข้าใจไหม มันแออัดมันเบียดกันได้ ค่อยค่อย ให้คนดึงเขากระโดดช้าๆนะ เขากระโดดอยู่กับที่เขาแบบ ไม่ให้คนผ่าน แล้วก็เราไปดูสิสิ้นสุด ไกลแล้ว ฮึบฮึบฮึบ ถึงไหนเนี่ยว้า เดี๋ยวตรงนี้น่าจะดีกว่านะนี่ ไม่จะได้อะไร ขึ้นไปอะไรไร้ประโยชน์ นี่คืออะไร เปล่า ดำเนินอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าใครอยู่ที่หนึ่งแต่ที่รู้ๆผมกากมากมากแต่กากไม่เท่าไอ้หุ่นกากสุด ออกไป เพื่อนออกไป อย่ามาเบียดกันเด้ ทุกคนต้องเข้าใจว่าเพื่อนมันเบียดกันเนี่ย ผมมาโกรธแล้วผมยืนได้แล้วนะแต่เพื่อนมาผลักผม มาชนผมกระเด็นน่ะ เป็นปัญหาสัตว์ รู้ไหม คนที่ทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้หัวร้อน แล้วคนที่เก่งจะไม่หัวร้อน แล้วตกเองก็จะไปโทษคนอื่น ตัวเองไปแกล้งคนอื่นแล้วพอตัวเองตกเองเนี่ยก็ไปโทษคนอื่นว่าคนอื่นไปทำ มันทำให้มันอะ ตก ใช่ มันเรื่องจริง ว่ะ โอเคธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรเลย ปักปัก ตาดัก ตาดักตอกตอก แล้วสีมันสีจะ เล่นได้ไกลแค่ไหนมา8 6 5 4 3 2 1อย่า มา แต่ละคนมีรถดีๆกันทั้งนั้น เอาดูผมสิรถสีเขียวฟ้า ผมลืมลายทหารแฮะ ไม่เป็นไรไปกันเถอะ ตาตาตา มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยผมได้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งจะต้องจมแน่ๆอาจจะเป็นตามที่ผมคาดไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอดรอดรอดอยู่รอดรอด รอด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  รอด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 รอ รอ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  มาทางนี้หิมะ คืออะไร ไม่นะ ไอ้ล่วงตายเลย โอ้โห แตกกระจุยกระจาย เดี๋ยวก่อน ก็ผมมันลืม ไปอย่างหนึ่งครับ ผม ลืมลาย นี่ รถผมต้องมีลายแบบ ตัวผมต้องมีลายทหาร แต่อันนี้มันไม่มีสิ โอเคเสร็จสิ้น ข้อโดดออปปี้ ผมจะเป็นคนที่แบบ เวลาผมรู้สึกผมจะหัวร้อน ผมจะ เรียกว่าอะไรอะ แล้วไม่รู้ ผมจะแบบทำตัวแบบเงียบเงียบแบบ ผมไม่แน่ใจผมจะ โกรธแค้นแค่ไหน แม้ใจผมจะโกรธแค้นโมโหอะไรก็ตามผมก็จะเงียบไว้ ไม่ให้แสดงความรู้สึก ตอนนี้ผมโกรธ เพื่อน ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ไป ไม่นะที่ฉันกระโดดไปมันไร้ประโยชน์โยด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 จอโลโลโลด ไร้ประโยชน์ ไปแล้วก็ไปละไม่ เราไม่รอละไปละ ไปอย่าพัก ผมไม่ได้แกะ ผมไม่ได้ผลัก แต่คุณมาตอนที่ผมกำลังเด้อ มันไล่ประโยชน์ ใช่มันไล่ประโยชน์ เพื่อน พยายามออกจากประเทศไทย เข้าใจไหมเพื่อนไป นี่ เดี๋ยวรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วกันในคลิปนี้ เล่นมานานมากแล้ว อาจตัดอาจจะแบบ แป๊บ20 นาทีเนี่ย แต่ว่าพอเล่นจริงเป็นชั่วโมงเถอะ ปั๊บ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  คือผมมีแบนที่จะสร้าง TikTok แต่ว่า เป็นช่อง TikTok แต่ว่าโอ้ย ผมเป็นแบนนะไม่ได้แบบจะทำจริงเนี่ยเป็นแบน ไว้เฉยๆว่า ยังดำเนินอยู่แล้วตอนตรงนี้คือคนวุ่นวายมาก โอ้โอ้ เฮ้ย ทำไมเขา เป็นอย่างนั้น นะ อย่างนั้น รู้ หายชุลมุนทันทีเลยอะ มาครั้งนี้จะไม่ชนต้นไม้ สัญญา จะสัญญาว่าผมจะไม่ชนต้นไม้ มา ตัด โอเคซูเปอร์มาร์เก็ตกับคนธรรมดา แล้ว ดูได้ดอดูดูตือเลยนะ รัสกโล ตักตุกตักตุกตัก ฉันรัก ตุกตักโอ้ข้างหน้าอะไรน่ะ ยากแน่ๆโอ้โหโอ้โอ้ โอ้ โอ้ยเอ้ยไม่ ผม ไม่เอ้ย ผมไม่สามารถหลบได้ ไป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  อันนี้ดูง่ายๆอยู่ ง่าย ง่ายง่ายง่ายได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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  ว้า โอ้เกือบตาย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวลางไม่ค่อยดีละ โอ้ดูได้ดูดูเออ อืออือไอ โอ้โห10 ร้อยวันเอา20,000 10 ร้อยพันหมื่น รีคนนั้นติด ก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้ววันนี้ ขอตัวไว้เพียงเท่านี้